สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในช่วงของเดือน มกราคม 2566 นะคะ ก็ ดวงนี้ เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถถุย <laughs> เนี่ยใครยังพูดสามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆนะจ๊ะ ก็ ยังไงดีล่ะไอสักก็แจ้งก่อนเนาะเดือนมกราคมนี้ไอสักก็เปิดดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยังมีคิวว่างอยู่ใครที่สนใจก็สามารถจองคิวกับทางพี่น้ำปั่นได้เลยนะจ๊ะ นะเรามาดูกันค่ะว่า ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน King of Wands ราชาถือไม้เท้า King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Ace of Pentacles 1เหรียญค่ะ Three of Cups 3ถ้วย Six of Wands 6ไม้เท้า โอเค ชาวธาตุน้ำนี่แต่ character ที่ผ่านมาก็ดู ไม่เหมือนจะเป็นธาตุน้ำเลยเนาะ แต่ว่าที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำเองดูเป็นคน กระตือรือร้น อะไรจังเลยอะ คือเหมือนคุณต้องการความมั่นคงอะไรในชีวิตหรือเปล่าวะดูขยันทำงาน ดูมีความมุ่งมั่น ดูมี passion ในการที่จะทำอะไรบางอย่างกับความสัมพันธ์ แล้วก็กับงานด้วย คือ ไอ้สาวสุกว่านะ คุณน่ะมีสองอารมณ์ บางทีอ่ะ คุณอยากจะสานความสัมพันธ์อะไรกับใครแหละ ซึ่งบางทีคนที่คุณนึกถึง คนที่คุณพูดดีๆดิ คนที่คุณคิดถึงนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ รู้จักกันในแง่ของเพื่อน รู้จักกันทางสื่อโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ คุณดูอยากจะสานความสัมพันธ์กับเขาอะ แต่บางทีคุณก็ดูนิ่งๆ เหมือนจะเอาก็ไม่เอา มันเป็นฟีลของความที่ ด้วยความที่เป็นเพื่อนหรือเปล่า ด้วยความที่แบบ มากันในแง่นี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีอ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลืออะไรในเรื่องงานด้วย ก็เลยเป็นอารมณ์แบบ ก็รู้แหละว่ามีความรู้สึก คุณก็มีความรู้สึกอะไรกับคนคนนี้ แต่คุณยังเลือกที่จะนิ่งและยังไม่หยิบยื่น โอกาสหรือยื่นความสัมพันธ์อะไรให้ขนาดนั้น เพราะคุณรู้สึกว่า คุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานก่อน แล้วคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ยังไงก็อยู่กับคุณ คุณจะให้ความรักความสัมพันธ์ตอนไหนก็ได้ แต่ตอนนี้คุณดูเหมือน จะเอาเรื่องของงานเงินเป็นหลักก่อน แต่ก็ยังมีการพูดคุยอะไรกับคนคนนี้อยู่ ในแง่ของความเป็นเพื่อน คนรู้จักอยู่ในกลุ่ม อะไรสักอย่างก่อน คนที่ชาวธาตุลม นี่กูพูดธาตุน้ำมาธาตุลมได้ไงก่อน คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างมา Five of Wands ห้าไม้เท้า Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ Three of Swords สามดาบ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ The Fool คนที่ชาวธาตุน้ำนึกถึง ไอ้สาวว่า คุณอาจจะมีเหตุผลแล้วก็คิดหรือว่าต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างกับชีวิตและคุณเองแหละ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับ สิ่งที่คนคนนี้คิด ไอ้แต่ว่าคนคนนี้อาจจะ มีความเจ็บปวดอะไรบางอย่างในความรักความสัมพันธ์ มีความขัดแย้งอะไรกันด้วยแหละ และบางทีอ่ะชาวธาตุน้ำเองอะสมมติว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เก่ง ก็เลย อาจจะมีคนเข้าหาอะไรเยอะด้วย แต่คุณยังวางตัว คนที่คุณนึกถึงเนี่ยแบบเป็นเพื่อนแบบเป็นเหมือนคนรู้จักแบบยังไม่ได้อะไรมาก ทั้งๆที่ก็มีความคิดที่อยากจะจริงจังกับเขาแต่ไม่เปิดเผยสักทีอะ แต่ก็รู้แล้วว่าถ้าจะเปิดเผยมันก็เปิดเผยได้ ซึ่งคนนี้เขามีความมั่นคงอะไรกับคุณมาโดยตลอดแหละ แต่เขาจะปวดหัวใจนะเขารู้สึกเสียใจ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเหมือนเขาต้องรอคอย เหมือนเขาต้องคอยดูว่าเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่มึงจะเอาเหรียญมาให้กูสักทีนะ ยืนพูดดีๆ นั่งทำไมก่อน มึงนั่งหลังม้าทำไมก่อน แล้วทำไมมึงไม่เดินมา กูรอมึงจะมาเริ่มต้นอะไรกับกูจะตายห่าอยู่แล้ว มึงเป็นอะไร กูก็นั่งรอด้วยใจจดใจจ่อ คือกูก็มีความมั่นคงอะไรแต่กับมึง กูก็ไม่ได้สนใจอะไรค่ะเหรียญนี่กูแทบจะเฟี้ยงหน้ามึงแล้วแต่มึงก็ยังไม่มาให้กูเฟี้ยง กูก็ไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย มันจะมีความแบบ ขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจอะไรกันอยู่ บางทีอะคนที่คุณนึกถึงอะเขารอคอยที่จะโซโล่คุณแล้วแหละ แต่แบบว่าคุณอะนิ่งกับเขาเหมือนดูท่าทีเหมือนแบบดูไปก่อนหรือแบบไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งแม่งแบบจะไม่รอแล้วนะ เห็นดื้อเลยอย่างงี้จะเฟี้ยงแล้วนะ คือแบบจะไม่ไหวไง เนี่ยมันเลยมีความขัดแย้งขัดใจแบบหรือบางทีแบบด้วยความที่คุณทำอะไรอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดหัวใจที่แบบว่า อะไรวะ ความสัมพันธ์กับกูไม่กระเตื้องแล้วทีเรื่องอื่นกระเตื้องจังนะอะไรแบบเนี้ย เขาก็เจ็บปวดหัวนมอะไรอยู่ ใจร่มๆเนาะใจร่มๆ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ในช่วงเดือนมกราคม 66 เป็นอย่างไรมา Five of Cups 5ถ้วยนะคะ Seven of Pentacles 7เหรียญ Seven of Swords 7ดาบ Three of Pentacles 3เหรียญ Ace of Swords 1ดาบ สำหรับนะไอ้แต่ว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยเดือนมกราคม เหมือนอารมณ์สวิงเหมือนกันนะคือที่ผ่านมาคุณดูมั่นใจหรือคุณดูแบบเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตคุณอะไรไปแล้วแหละ แต่การเลือกของคุณมีผลกระทบ ต่อความรู้สึกคุณในเดือนนี้ ไอ้แต่ว่าคุณน่าจะมีความรู้สึกเสียอกเสียใจอะไรบางอย่างรู้สึกผิดหวังทำอะไรที่มันพลาดไปไหมหลังจากที่คุณทำอะไรที่มันแบบว่า ไม่เปิดเผยหรือทำตัวมุบมิบทำอะไรไม่บอกอะไรเขาก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณดูหมกเม็ดอะคุณอาจจะทำอะไรที่แบบแอบทำโดยที่แบบไม่คิดว่าคนนี้จะรู้แต่บางทีเขาก็ดันไปรู้ว่าคุณอะไรยังไง ก็เลยเกิดความเสียใจแล้วบางทีความสัมพันธ์ที่เป็นสามถ้วยก่อนนั้นเนี่ยที่แบบ แหมจะพัฒนาก็เสริมไม่พัฒนานะแต่ก็ยังคงไว้ที่สามถ้วยและตอนนี้คือสามถ้วยที่มีอยู่อะที่แม่งไม่ได้พัฒนา แม่งก็เละเทะแล้ว แต่ว่าคุณรู้สึกเสียใจอะไรบางอย่าง จากการที่คุณทำอะไรแล้วไม่บอกเขา คุณไม่พูดตรงๆคุณเก็บซ่อนความรู้สึกเก็บซ่อนอารมณ์เก็บซ่อนคำพูดอะไรอยู่นั่นแหละ ไม่รู้รออะไรดูลีลาอะไรอย่างเงี้ย ไอ้สาก็เลยมองว่า คุณต้องเสียใจอะไรสักอย่างก่อนน่ะก่อนที่คุณจะตัดสินใจที่จะพูดมันออกมาได้เก็บไว้ทำไมเก็บไว้แล้วเสียใจเก็บไว้แล้วไม่พูดแล้วพอเขาไม่สนใจ หรือบางทีเขาเลือกที่จะ ไม่อะไรกับคุณเลย ถ้วยที่มันหกแล้วจะยังไง ต้องเสียใจก่อนใช่ไหมถึงจะมีการตัดสินใจที่จะพูดอะไรออกมาตรงๆจากความรู้สึกคุณแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่พิจารณาเยอะหรือบางทีพอได้คิดทบทวนอะไรบางอย่างคุณรู้สึกผิดกับอีกคนนึงนะว่า ทำไมคุณไม่ทำแบบนั้นกับเขาวะทำไมคุณไม่พูดอะไรออกมาทำไม คุณปากหนักจัง ทำไมคุณถึงมั่นใจในตัวเองแล้ว ทำให้เขาเป็นคนแบบนี้ได้อะไรเงี้ย ไอ้สาวว่าคุณดูเศร้าคุณจะดูเศร้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะคุณน่าจะไปทำอะไรแล้วเหมือนแบบว่า อะไรที่ไม่บอกก่อนอะไรที่เหมือนเขาต้องมารู้เองหรืออะไรที่คุณ ไม่พูด มันทำให้เขาเจ็บ แล้วคุณก็จะเสียใจที่คุณทำแบบนั้นกับเขา แล้วคนคนนี้จะเป็นความทรงจำของคุณเพราะอะไรที่ผ่านมาพอคุณมาไล่นึกพอคุณมาไล่ทบทวน กลับกลายเป็นว่า คุณเองก็ยิ่งรู้สึกผิดไปอีก ให้สมมติว่าคุณจะตัดสินใจที่จะพูดหรืออยากจะสื่อสารอะไรจากการที่คุณเก็บซ่อนอะไรบางอย่าง กับคนคนนี้มานาน คุณจะต้องพูดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณต้องพูดถ้าคุณไม่พูดคุณจะเสียใจไปมากกว่านี้ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึงในช่วงของเดือนมกราคม 66 สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงมา เอ้ย The Emperor ค่ะ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า Two of Wands สองไม้เท้า Queen of Swords ราชินีถือดาบแล้วก็ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า โอเค ไอ้สาวว่านะคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูราศี ธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือเป็นชาวต่างชาติด้วยก็ได้คือไอ้สาแค่รู้สึกว่า จากที่ก่อนอันนี้ใช่ปะเขาเป็นควีนถือเหรียญบางทีอ่ะเขาเป็นคนที่มั่นคงหรือหนักแน่นเป็นคนที่นิ่งๆไม่พูดไม่จาอะไรมาก แต่เป็นคนจริงจังนะพอมาถึงเดือนเนี้ยไอ้สามองว่า คนคนนี้เปลี่ยน character เขานะ จากการที่ความสัมพันธ์มันมีการรอคอยหรืออะไรมันเฝ้าดูอะไรมาโดยตลอดไอ้สามว่าเขาจะแกร่งขึ้นชอบกล คนคนนี้จะมีความมั่นใจในตัวเองคนคนนี้จะมีความรู้คุณค่าของตัวเองอะไรที่มากขึ้นแล้วเขาจะดูโหดเหี้ยมอำมหิตมากไอ้สาวซุกก็ The Emperor เกิดขึ้น เขาเป็นคนไม่ยอมแล้วอะ จากที่แบบอะก่อนหน้านี้อะยอม เนี่ยกูถือเหรียญนั่งรอมึงเลย8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงเพื่อมึงหรือกี่เดือนกี่ปีอะกูรอมึง เพื่อที่จะแบบมั่นคงกับมึงแต่ตอนนี้แต่แค่รู้สึกว่า เขามีการเปลี่ยนแปลงเป็นในทิศทางที่มีความเป็นผู้นำหรือเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ และบุคลิกที่มีความถือไม้เท้ากับถือดาบด้วยสมองว่าไม่มีความอ่อนโยนนะคะ ถ้าการเริ่มต้นอะไรอย่างนี้ถ้าชาวธาตุน้ำจะเข้ามาหาเขาไอ้สักแค่รู้สึกว่า ต้องมาในแง่ที่ชัดเจนและตรงไปตรงมามากๆถ้าความสัมพันธ์เข้ามาแล้วดูอื้ออึงไม่พูดความจริงไม่พูดในสิ่งที่มันควรจะทำและมีอีโก้เยอะคนคนนี้จะตัดคุณออกไป เขาไปเริ่มต้นอะไรกับตัวเองได้ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวบนโลกใบนี้ที่เขารู้จักหรือที่เขาจะสร้างความสัมพันธ์ได้ แต่รู้สึกว่าเขามีความโตขึ้นแล้วดูน่าเกรงขามมากขึ้นนะ เขารู้สึกว่าเขา proud ในตัวเองอะมันไม่ใช่ว่า ทำตัวประชดนะแต่เหมือนประมาณเขารู้สึกว่า แล้วทำไมอะ เวลาเราดีด้วยเวลาเรามั่นคงแล้วเราจริงจัง ความสัมพันธ์มันถึงไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะ กลับมาใส่ใจตัวเอง หรือมีความ แน่วแน่อะไรกับตัวเองบางทีคนนี้อาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเดือนที่แล้วใช่ปะที่ผ่านมาบางทีตัวธาตุน้ำเองอะคุณไปโฟกัสเรื่องงานเพราะคุณอยากมีเงินอย่างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้จนคุณละเลยในเรื่องของความรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่ายังไงเขาก็อยู่กับคุณแต่มาในเดือนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ก็จะกลับไปโฟกัสในเรื่องของงานแล้วก็จริงจังมากกว่าที่คุณเป็นอีก แต่เขาก็ดูรอคอยในการที่จะ บางทีอาจจะมีการเริ่มต้นแต่ก็มองว่าคนคนนี้เขาอาจจะดุก็จริงแต่เขาเป็นคนมีเหตุมีผลมากกว่ามันไม่ใช่ว่า คุณจะเข้าหาเขาแล้วเขาจะด่าคุณหรอกแต่เขาเป็นคนที่ ถ้าเข้ามามันต้อง เคลียร์นิดนึงอะ ไม่ได้มาแบบปัญญาอ่อนมาแบบ เอาละไอ้และมาแบบไม่รู้อะไรอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเริ่มต้นกับเขาก็เริ่มต้นได้นะแต่มันต้องจริงใจอะ จริงใจตรงไปตรงมา ไม่งั้นคนคนนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันอาจจะถือดาบอาจจะถือแบบเล็กๆน้อยๆคุณอาจจะคิดว่าเขาแค่แตะๆแล้วแบบว่าทำให้ดูน่ากลัว คนคนนี้ก็น่ากลัวจริงนะถ้าเขาจะทำให้มันน่ากลัว ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะมา Page of Swords เด็กถือดาบ King of Cups ราชาถือถ้วย Seven of Pentacles 7เหรียญ Karmic Relationship Misunderstanding Lucky in Love Inner Knowing Support แล้วก็ Contemplation ไอ้สองมันไม่ใช่สถานการณ์ที่มัน จะห่างหายหรือตัดขาดอะไรกันไปหรอกมันยังมีโอกาสที่จะได้คุยกันอยู่ ขอเพียงแค่ทำอะไรตามความรู้สึกของตัวเองอะนะ ถ้าน้ำนะ ถ้าคุณจะรักเขาถ้าคุณรู้สึกอะไรกับเขาอะคุณก็บอกเขาไปตรงๆอย่าทำให้เขาเข้าใจผิดเลยบางทีมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าการ support การดูแลกัน บางทีคุณทำให้เขางงนะว่าคุณรู้สึกกับเขาอะไรไงจริงๆหรือเปล่าคุณต้องการให้เขา support คุณเพราะอะไร เพราะแค่นั้นใช่ไหมไม่ได้รู้สึกจริงๆใช่ไหมบางทีคุณก็ดูทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเดี๋ยวคุณเอาเดี๋ยวคุณไม่เอา ความสัมพันธ์ทำให้เขาคิดอยู่ว่า เอ้า จะได้เริ่มต้นไหม หรืออะไรยังไง กูก็พยายาม รดน้ำต้นไม้หรืออะไรเงี้ยรอให้ผลผลิตออกรอให้แบบความสัมพันธ์ของเรามันจะเติบโตขึ้น แต่มึงก็เสือกทำให้กูเข้าใจผิดเพราะกูก็งงว่าที่มึงต้องการมีกูอยู่ในชีวิต คือมึงต้องการให้กูช่วยเรื่องงานมึง ให้กูช่วยมึงอย่างเดียวหรือว่ามึงต้องการกูด้วย มันจะมีการไตร่ตรอง มันจะมีการไตร่ตรองค่ะ มันจะมีการทบทวน มันจะมีการคิดและบางทีธาตุน้ำคุณต้องคิดนะว่าสิ่งที่คุณทำกับเขาอ่ะ มันอาจจะดูเข้าใจยากอ่ะ หรือบางทีมันไม่เคลียร์มากมากพอจริงๆ คุณเลยทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ได้ Karmic relationship แสดงว่าที่ผ่านมามันเหมือนเป็นลมประมาณว่าไม่ชัดเจนไม่เคลียร์ไม่อะไรทั้งสิ้น แต่ดูมีเยื่อใยอะไรต่อกัน แล้วมันทำให้ มันมีช่วงความทรมานกันอยู่คือ คนคนนึงอยากจะมีความสัมพันธ์คนนึงอยากรู้ว่าสรุปว่าคืออะไร แต่อีกคนนึงก็ยังไม่อะไรสักที ซึ่ง inner knowing แสดงว่า ความรู้สึกข้างในมันก็รู้กันอยู่ว่าไอ้ที่มันเกิดแบบเนี้ย มันต้องเป็นเหตุที่ว่าเราอาจจะเคยทำอะไรร่วมกันแล้วเราต้องมาชดใช้อะไรกันไหมคือ มันเหมือนคุณมาทำอะไรให้เขาต้องชดใช้คุณเหรอ คุณมาทำให้เขารัก แล้วคุณก็ไม่รักเขาเงี้ยเหรอเป็นการชดใช้อะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ก็รู้สึกว่า คุณน่ะรู้สึกกับเขา แต่คุณทำให้เขาเข้าใจผิดว่าคุณไม่รู้สึกกับเขา คุณทำให้เขา งงว่าความสัมพันธ์ของคุณมัน toxic เพราะฉะนั้นถึงเวลาไตร่ตรองบางทีเราต้องคิดดีๆว่าเฮ้ยเราต้องการเขาหรือเปล่า ถ้าสมมติเขาไปจากเราไปจริงๆแล้วยังไง เราจะโอเคไหม แต่สมมติว่าคุณ lucky in love อยู่นะ ก็แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยอะไรกัน ขอเพียงแค่ ทำตามความรู้สึกบ้างสิ ลีลาอะไร มัวแต่ส่อง มัวแต่คอยมองเขามัวแต่สนใจเขา ใครจะไปตรัสรู้ ว่าคุณสนใจเขาอยู่ อย่าลีลานะ แค่รู้สึกว่าธาตุน้ำคุณ บางทีคุณไอ้เรื่องของความรู้สึกคุณดันมาคิดเยอะนะ เรื่องอื่นๆกล้า แต่พอจะเอาจริงๆอ่ะ พอแม่งจะพูดจริงๆอ่ะ กลับกลายเป็นดู อึกอัก ดูไม่มั่นใจเป็นอะไร Lucky in love อยู่นี่ไง มันยังได้อยู่ โอเคไหม รู้ความจากเขาถึงชาวธาตุน้ำกันอะ ฉันรู้ว่าฉันจะรักคุณก่อนที่ฉันจะได้พบคุณเลยนะ ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ คุณทำให้เขาระแวงนะ ฉันสงสัยฉันดูเป็นอย่างไรในสายตาคุณ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณ คุณทำให้คนคนนี้รักคุณแล้วแหละ ซึ่งไงสมมติว่าเขารู้สึกกับคุณ ที่ผ่านมาเขารู้สึกกับคุณแล้วเขาก็คอยช่วยเหลือหรือเฝ้ามองหรือต้องการรอที่จะแบบมีคอมมิชเมนต์กับคุณ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณก่อนที่เขาจะพบคุณนะ นั่นแปลว่าคนคนนี้มันรู้สึกเขาว่าคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดาหรอก เป็นคนที่แบบ เขารู้สึกถูกชะตาแล้วก็มีความสนอกสนใจอะไรอยู่ เขาไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณนะ เอาดีๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณจะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้มากกว่านี้ไหม คุณทำให้เขาอะกลายเป็นคนไม่เชื่อในรักแท้นะ เพราะว่าการกระทำต่างๆที่ผ่านมามันเหมือนคุณหลอกใช้เขาหรือเปล่า เหมือนแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ด้วยดูแลอะไรให้แล้วก็รู้สึกดีแล้วไง แต่กลับกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ไม่พัฒนาสักทีแล้วเป็นอะไร คนคนนั้นกลับกลายเป็นว่าถือเหรียญเราที่จะมอบให้ คุณทำให้เขากลายเป็นคนนี้ เขาบอกแล้วตอนนี้เขาไม่เหมือนเดิมที่คุณเคยรู้จักแล้ว จากการที่เป็นคนอ่อนโยน จากการที่เป็นคน มั่นคงหนักแน่นกับคุณ เขากลายเป็นคนที่เชิดชูตัวเองแล้วนึกถึงตัวเองก่อนแล้ว เขารักตัวเองมากนะตอนเนี้ย แต่ถามว่าเขาอยากมีคุณไหมเขาก็อยากมีคุณ แต่ถ้ามีคุณในแง่ของที่ผ่านมาที่คุณเคยทำร้ายเขาอะ ไม่เอาแบบนั้น แล้วเขาก็สงสัยว่าตอนเนี้ย เขาดูเป็นอย่างไรในสายตาคุณ ก็คือการที่เขาเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ย คุณมองเขายังไง ก็คือเขาไม่ใช่คนเดิมแล้ว แต่ก็แค่สงสัยแหละ แต่ถ้าคุณไม่คิดจะทำอะไรก็ช่างแม่งเหอะอะไรเงี้ย ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ลิบราราศีตุล แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมไฟก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ่งกองเป็นกำลังใจให้สาด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย